สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแต้วโดนดราม่าอีกสงสัยกักตัวทิพย์หลุดภาพอยู่นอกบ้านหลังมีความเสี่ยงโควิดงานเข้านางเอกสาวแต้วณฐพรอีกแล้วหลังจากเธอเพิ่งไปตรวจโควิดเนื่องจากได้ร่วมงานเวิร์กช็อปโปรเจกต์ภาพยนตร์ร่วมกับนักแสดงสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรที่ติดเชื้อโควิดไปก่อนหน้านี้ซึ่งผลตรวจโควิดของแต้วออกมาว่าไม่พบเชื้อพร้อมกันนี้เจ้าตัวเผยว่าจะทำการกักตัวต่อเป็นเวลา สิบสี่ วันซึ่งครั้งนี้เป็นการกักตัวครั้งที่ หก ของเธอแม้จะเป็นความเสี่ยงต่ำแต่เพื่อลดความเสี่ยงต่อคนรอบข้างซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวแต้วกลับปรากฏภาพสตอรี่ที่เธอพาน้องหมาไปเดินเล่นภายในหมู่บ้านแต่ก็ไม่วายกลับมีดราม่าจนได้เมื่อมีชาวเน็ตวิจารณ์ว่าการกักตัวคือต้องอยู่แต่ในบ้านไม่ใช่เดินเล่นในหมู่บ้านถึงแม้จะมีความเสี่ยงสูงหรือความเสี่ยงต่ำก็ตามพร้อมถามกลับว่าเป็นการกักตัวทิพย์หรือเปล่านอกจากนี้มีชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสงสัยว่า ไอ จี Story ที่เกิดดราม่าเป็นคลิปเก่าที่เพิ่งลงหรือเปล่าแต่ถึงอย่างไรจะเป็นการกักตัวทิพย์หรือภาพเก่าคงต้องรอคำชี้แจงจากสาวแต้วอีกทีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ